Marks. เสียงเชียร์มาเลย
ลำดับต่อไปรายการที่ 10 ผีเสื้อ 25 เมตรหญิง ฮีทที่ 16 ลูกที่ 1 จุฑาพักษ์จากทีมชูสวิมคลับ ลูกที่ 2 จีรัสยาจากทีมเลิศล่าถนนกาญจนาภิเษกลูกที่ 3 กัญญรัตน์จากทีมมณีวัฒนา ลูกที่ 4 อโลลาจากทีม SWSB ลูกที่ 5 มนัสวีจากทีมปฐมสาธิตพระนคร
นิดเดียว
และลูกที่ 6 วนิสาจากทีมเทพสำริดวิทยา
ผู้ปกครองอย่าเชียร์ในใจครับเชียร์ออกเสียงเลยนะเด็กจะได้ยินเสียงชัดๆ Take your marks. มาเลยเสียงเชียร์มาเลยนักกีฬาเดินเข้าลูก
ลำดับต่อไปรายการที่ 10 ผีเสื้อ 25 เมตรหญิง ฮีทที่ 17 ลูกที่ 1 อมิกาจากทีมชูสวิมคลับ ลูกที่ 2 ณัฐวัฒน์จากทีมปฐมสาธิตพระนคร ลูกที่ 3 นันทกรจากทีม SWSB ลูกที่ 4 นรัชวันจากทีมครูทอมสวิม ลูกที่ 5 สุภรดาจากทีม NR Swimming และลูกที่ 6 กรชพัฒน์จากทีมไทยนิยมสงเคราะห์